สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้พ้อกันในช่องของอำพล channel ครับพี่น้อง พอดีมีเรื่องราวดีๆที่อยากมาเว้าให้พี่น้องฟังครับ เมื่อคืนนี่ ผมฝันว่า แต่ว่าผมก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย ก็สิมาเล่าความฝันให้ฟังจักหน่อยครับว่าผมฝันว่ามีผู้หญิง มายืนอยู่หน้าบ้านผมนะ ยืนกวักมือ ทีนี้ผมก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็บ่รู้ว่า เอ๊ะก็คือบ่มีผู้ใด นึกบ่ออกครับก็เลยมาคิด คิดไปคิดมา นึกถึงแม่นางกวักครับพี่น้อง เพราะว่าแม่นางกวักนี่ผมบูชาเพิ่นมานี่ ตั้งแต่มาอยู่บ้านผมประมาณ 7-8 ปีแล้วครับเพราะว่า หลังจากที่ผมไปบูชาเพิ่นมาเป็นเนื้อเงินผสมทองสำริดครับ ผมก็ให้หลวงพ่อหรือพระครูอยู่ ทางอำเภอวาปีเพิ่นปลุกเสกให้ มาอยู่นำผมได้8 ปี เมื่อคืน ก็ฝันก็เลยนึกถึงแม่นางกวักครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้เลยครับที่อยากจะไปขอโชคขอลาภจุดธูป ขอโชคกับแม่นางกวักเพื่อว่า งวดนี้ของวันที่1 มี.ค. 64นี่ แม่นางกวักเพิ่นสิกวักโชคกวักเงินกวักทองมาให้ FC ให้พี่ให้น้องเบิ่ง หรือให้โชคได้รับโชคกันไปหลายๆคนนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ ไปติดตามรับชมไปนำกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง แม่นางกวักที่ผมเห็นได้บูชามา ไว้ค้าขายอยู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะเป็น เนื้อทองก็ ประมาณ 70% นะครับ เป็นเนื้อเงินผสม เพราะว่าก่อนที่นำมาไว้ผมก็ให้ พระครูอยู่ทางอำเภอวาปีนะครับที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น เพราะว่าการที่จะนำแม่นางกวักมาไว้บ้านนี่ต้องมีการปลุกเสก ให้เพิ่นเจิมให้นำครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เพิ่นได้กวักเงินกวักทองเข้ามา อันนี้ผมก็จุดธูปไหว้ครับ9 ดอกแล้วก็ พร้อมจุดเลขธูปขอโชคขอลาภนำแม่นางกวักนำครับ นี่แหละครับผม ที่นี่เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่นางกวักว่า เพื่อได้เลขเด็ดๆไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเลขธูปที่ผมจุดไว้ อันนี้ผมก็จุดธูปไว้9 ดอกครับแม่นางกวัก นี่ครับผมเลขธูป นี่ครับพี่น้อง เลขธูปมันจะกลับหัวหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง สิเป็น ถ้าแม่นกลับไปอีกด้านหนึ่ง ข้างบนนี่เลขมันจะอยู่เคิงๆกลางๆครับพี่น้อง แต่กลับด้านมันอาจจะเป็นเลข013หรือ073ก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ เดี๋ยว ผมขออนุญาตขยับแม่นางกวักออกมาจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นเลขครับพี่น้อง เห็นเลขอยู่เอวเพิ่นพี่น้องเนี่ย โอ้เลขจังไดงามแต่พี่น้อง เลขขึ้นเอวแม่นางกวักครับพี่น้องเนี่ย04ครับพี่น้อง04โอ้ยบ่แม่นสิเป็นโชคเป็นลาภแล้วบ่พี่น้องนี่ เบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง โอ้เลข04ครับพี่น้องเนี่ย โอ้เลขงามเลขงามพี่น้อง แม่นางกวักเราให้โชคเฮาแล้วงวดนี้ น่าจะเป็นโชคใหญ่สำหรับพี่น้องเนี่ย เพราะว่าผมบ่เคยมาเบิ่งมาขอโชคขอลาภ นำแม่นางกวักจักเที่ยครับตั้งแต่บูชาเพิ่นมานี่ โอเคนะครับพี่น้องเนาะกับการมาขอโชคขอลาภอยู่กับแม่นางกวักที่ผมได้บูชาเพิ่นมาก็หลายปีอยู่ก็ถือว่าได้เลขเด็ดๆอยู่ 2.2 หม่องก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของอำพล channel ครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ